ให้คนพาออกไปจากโรงแรมแล้ว
ไม่มีใครเห็นใช่ไหม
เอ่อ
นายาคะ
อ่ะ ลูกศร มากรุงเทพตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็ก่อนที่นายาจะผลักสอนลงสระนะคะ มันเกี่ยวกับที่สอนเห็น ว่านายาไม่ได้พาผู้หญิงพวกนั้นไปส่งตำรวจหรือเปล่าคะ
นาให้คนพาไปส่งสถานีตำรวจแล้ว
สอนไม่เห็นว่าจะมีการ์ดของนายาไปอยู่กับผู้หญิงพวกนั้นเลย สอนเห็นกับตา ว่าผู้หญิงพวกนั้นแยกย้ายกันหนีไป แล้วสอนก็พยายามจะตามไปแต่นายาก็ผลักสอนตกน้ำ แบบนี้มันดูน่าสงสัยเลยนะคะ
อย่า ช่วยบอกผู้จัดการห้องจัดเลี้ยงด้วย ว่าให้รวบตัวพวกทีม organizer ไว้ทั้งหมดก่อน
ค่ะ
แล้วก็เรื่องที่แม่ grand opening ตัวเองคืนนี้ด้วย ปกติแม่ไม่ชอบออกงานสังคม แต่วันนี้แม่กลับเดินเข้าไปเองเลย สอนเลยอยากรู้ว่า ทำไม แม่ แม่สอนมาให้หยุด
เดี๋ยวสอน
แม่
ออกไปออกมาออกมา
แม่ทำอะไรอ่ะ
ไปเถอะไปเถอะไปเถอะ
แม่
ใช้ผมเป็นเครื่องมือไล่ลูกสาวแบบนี้ ลูกศรคงเกลียดผมเข้าไส้
ไม่ใช่ลูกศรคนเดียวหรอกที่เกลียดคุณ
สิ่งที่เคยทำกับฉันรับมันขึ้นกลับไปไม่มีคำว่าอภัยให้เธอในวันนี้ความปวดร้าวที่ตัวฉันเข้าใจมันอย่างดีเธอกำลังจะเข้าใจเหมือนฉัน